เฮดังๆ บัตรคนจนกลุ่มเปราะบาง ครม.ยืนยันแล้ว รับ 3,000 บาท สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mommy Boombim นะคะ ก่อนอื่นนะคะแม่บุ๋มก็ขอฝากเพจไว้ด้วยนะคะ เพจ Mommy Boombim นะคะ ซึ่งชื่อเดียวกับทางช่อง YouTube เลยนะคะ ทุกคนก็สามารถนะคะไปกดติดตามไว้เลยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะคะ บางทีแม่บุ๋มก็ไม่ได้ทำคลิปลงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีการอนุมัติแล้วนะคะสำหรับการจ่ายเงินเยียวยาบัตรคนจนนะคะ 3,000 บาท ก็จะมีการโอนให้รวดเดียว เดือนกรกฎาคมนะคะ ส่วนเนื้อหาข่าวจะเป็นยังไงนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปและข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะคะ สืบเนื่องมาจากกรณีที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ ได้มีการอนุมัติ 4 โครงการช่วยเหลือเยียวยา และก็ชดเชยแก่ประชาชนตามกลุ่มต่างๆ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด-19 นะคะ โดยหนึ่งในนั้นนะคะก็คือโครงการช่วยเหลือผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ใครมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ และล่าสุดมีรายงานว่านายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ได้มีการเปิดเผยว่า ในส่วนการช่วยเหลือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจำนวน 1.2 ล้านคนที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐนั้น จะมีการประชุมคณะกรรมการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพื่อเห็นชอบเงินช่วยเหลือกลุ่มนี้นะคะจำนวน 1,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนนะคะ โดยแนวทางการจ่ายเงินนะคะ ก็จะเป็นการโอนให้ครั้งเดียว 3,000 บาท ในเดือนกรกฎาคม 63 นะคะ ซึ่งในเดือนกรกฎาคมนะคะ ทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง จะแถลงตัวเลขประมาณการเศรษฐกิจใหม่ และเป็นครั้งแรกหลังจากการเกิดการแพร่ระบาดของโควิด-19 นะคะ และในส่วนของกำหนดวันโอนเงินก็ยังไม่ทราบอีกเช่นเคยนะคะ ก็ต้องรอกระทรวงการคลังนะคะ ออกมาแถลงการก่อนนะคะ ถึงจะทราบว่ามีการโอนเงินวันไหนกันแน่นะคะ และในส่วนของเงินกลุ่มเปราะบางนะคะ ก็จะได้รับ 1,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนเหมือนกันนะคะ แล้วก็ได้มีการกำหนดโอนเงินแล้วนะคะ ว่าไม่เกินวันที่ 20 กรกฎาคมอย่างแน่นอนนะคะ แต่จะเป็นวันไหนนั้นนะคะ ก็ยังบอกไม่ได้นะคะ แต่ไม่น่าจะเกินวันที่ 20 กรกฎาคมอย่างแน่นอนนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ